แดง สวัสดีค่ะ ไหน วันนี้มารอแต่เช้าเลยเหรอ มาดูสิ ขอยังไงนั่งก่อน นั่งก่อน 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 ไหนดีใจยังไง ดีใจยังไง โอ้โห ดีใจเหรอ ดีใจได้เจอ หรือดีใจจะได้กิน โอ้โห อ้อน อ้อน มา มาจิ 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 มาแดงมา ขอยังไง โอ้โห นี่ท่าพิเศษนะคะ นอนขอค่ะ อันเนี้ย ท่าพิเศษ อ้อนเป็นพิเศษ ข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งไหวไหม ท่านอน อ๋อหอ ขอยังไง อ๋อ โอเค โอ้โห มือสะอาดมากเลย ไหนดูสิ อีกข้างหนึ่งมา เดี๋ยวให้ เอ้ย จะ อันนี้ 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 โอ้โห ยังเหมือนเดิมนะคะ แล้วมันเป็นอะไรจะต้องเมินกันด้วย <laughs> แดง ไอ้ต้องเมินกันด้วยเหรอ ฮะ เมิน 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 เมินหน้าหนีเหรอ อือหือ แดง